สวัสดีค่ะคุณลูกค้าทุกท่าน ไอเบลเองค่ะ วันนี้ไอเบลจะมาทำตามสัญญาคือ จะมาจับฉลากนะคะ ตัวโปรของสิ้นเดือนเมษา สิ้นเดือนเมษาเรามีโปรอะไรกันนั้นคือ เป็นกระปุกโปรแจกทองค่ะ กระปุกโปรรุ่นโอ่งกับกระปุกโปรตัวสีทองนี้นะคะ เป็นกระปุกโปรแจกทองที่จะต้องมีลักษณะแบบนี้นะคะสามรางวัลคือรางวัลแรกนะคะจะเป็นสร้อยคอทองคำนะคะหนักหนึ่งสลึง อีกรางวัลหนึ่งคือจะเป็นครึ่งสลึง ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะคะจะเป็นโปรเดี่ยวนะคะ ซึ่งลูกค้าได้รับโปรนี้ไปแล้วนะคะ สิ้นเดือนทำไมเบลถึง สิ้นเดือนเมษาเรานัดกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราเลยสิ้นเดือนเมษากันไปแล้วนะคะทำไมถึงผิดนัด เพราะว่าโปรตัวเนี้ยมีลูกค้าหลายท่านนะคะที่ได้ ซื้อครีมโสมโดสไปนะคะ แล้วก็ได้อ่านนะคะโปรที่เป็นแจกทองมานะคะ คุณลูกค้าก็เลยส่งมาชิงโชค เราขอขอบคุณมากเลยค่ะ แต่ว่า ยังไงนั้นคือทำไมถึงทำไมมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะคะถึงจะต้องเลื่อนกำหนดมาคือเราต้องคัดแยกค่ะว่า กระปุกที่แท้จริงนะคะ เป็นกล่องที่แท้จริงเนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเบลจะให้ดูตัวอย่างนะคะของลูกค้าหนึ่งท่าน ลักษณะกล่องที่แท้จริงนะคะ จะต้องมีเป็นวอยสติกเกอร์เป็นโปรโมชั่นของร้านไอเบลเท่านั้นนะคะ แกะออกมานะคะจะเป็นวอยหลุดนะคะ หมายความว่า ไม่สามารถทำลายมันได้นะคะ แกะแล้วแกะเลยแกะแล้วเสียเลยนะคะ ตัวนี้จะต้องมีลายเซ็นของ ไอเบล ด้วย ด้านในกล่องจะต้องมีคำว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ กล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะคะ จะเป็นของแท้ เดี๋ยวเบลจะแกะวอยให้ดู มันเหนียวมากนะคะ นี่ค่ะ ถ้าแกะแล้วจะเสียเลยเป็นแบบนี้นะคะ เขาถึงจะเป็นเรียกว่าสติกเกอร์กันปลอมนะคะ แต่ว่าจะเป็นโลโก้ของ ไอเบล เท่านั้นนะคะ บางคนนะตอนนี้นะคะ ไอเบล เห็นนะคะว่าเอาตัวนี้ไปทำเฉพาะตัวนะคะ แล้วก็มาแปะ เป็น ตามกระปุกที่ขายณปัจจุบัน ไม่มีนะคะ จากบริษัท ไอเบล จะไม่มีเด็ดขาด เพราะบริษัท ไอเบล จะมีเป็นตัววอยรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ จะเป็นวอยรุ่นนี้ ที่มีชื่อนะคะของตัวแทนหนึ่งในหกท่านนะคะ แล้วก็จะมีรหัสนะคะในการขายนะคะ และภาคที่ตัวเองอยู่นะคะหนึ่งในหกท่าน ขอย้ำนะคะ วี ไอ พี ทั้งหกท่านจะมีคุณนัท ที่จะมีชื่อในนี้นะคะ คุณนัท คุณนิว คุณก๊อฟ คุณเกต คุณตูน คุณนุ่น นะคะหนึ่งในหกท่านนะคะ เท่านั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็กระปุกปัจจุบันนี้นะคะ ที่จะจำหน่ายก็จะเป็นกระปุกรุ่นนี้นะคะ กระปุกที่มันอยู่ในรูปโปรโมชั่น เป็นรูป original นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมนะคะ ถ้าเป็นของแท้ค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้ การเห็นผล ไม่ใช่เหมือนของปลอม ของปลอมกับของแท้ต่างกันยังไงนะคะ ปลอมนะตอนนี้คือปลอมลักษณะเหมือนทุกอย่างนะคะ ไอเบลมีอะไร เป็นแบบไหน กล่องแบบไหน ลักษณะไหน กระปุกแบบไหน เขามีหมดทุกอย่างนะคะ ใส่เหมือนกัน แม้กระทั่งรูปไอเบลเขายังเอาไปแปะอย่างในนี้เลยนะคะ จนลูกค้าแยกแยะไม่ออกคำว่าปลอม คืออะไรนะคะ <laughs> ค่ะ ก็ถ้าตัวกระปุกแท้ๆนะคะ ก็จะมีตัวสกรีนเป็นล็อตผลิตด้วยนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสกรีนทั้งหมดค่ะ แบบนี้นะคะ ของแท้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราจะมาจับโปรกัน ก็ บนหลังกระปุกนะคะ ที่เบลบอกรายละเอียดขอดูให้ทีนะคะ ตัวกระปุกพวกนี้นะคะ เบลเลิกผลิตเป็นเดือนแล้วนะคะ คือถ้ารับจากตัวแทนที่เป็น วี ไอ พี หกท่านจะไม่มีแล้ว รวมถึงรับจากเบลด้วยจะไม่มี เพราะเบลจะส่งแค่ วี ไอ พี หนึ่งในหกท่านเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าบางคนเข้าใจผิดว่าจะรับจากเบลแล้วจะถูกกว่านะคะ เบลส่งให้ใครไม่ได้นอกจาก วี ไอ พี หกท่านนะคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าต้องการคำปรึกษาต่างๆนะคะ เบลสามารถคุยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าบางทีก็ขอเวลาพักผ่อนนิดนึง แต่ยังไงเบลโทรกลับหาทุกๆท่านแน่นอนนะคะ ลูกค้าที่เคารพค่ะ นี่นะคะ ขอย้ำนะคะ เบลเลิกผลิตไปแล้ว ดังนั้น ถ้ามีอยู่นะคะ ที่จะเป็นแม่ค้าบางคนที่รับไปเยอะแล้วยังขายไม่หมด เขาก็จะมีสติกเกอร์วอยแบบนี้ แปะอยู่ในกระปุกโปรพวกนี้ ถ้าไม่มี ปลอม ย้ำปลอม เพราะแม่ค้าบางคนบอกว่า บางทีมาย้ำแบบว่ามาต่อหน้าเบลเลยว่า มันแท้นะของเขาแท้ แต่พอมายืนยันกันจริงๆกระปุกนี้นะคะ ปลอมค่ะ กระปุกนี้ปลอม ปลอมหมดเลยค่ะ ที่เขามีจำหน่ายอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าที่ตัวเองขายอยู่นั้นปลอมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าผู้โชคดีก็จะเป็น พิมพ์รายชื่อมานะคะ เราจะมาดูกัน ว่าอยู่ในตะกร้าผ้านี้แล้วนะคะ รางวัลผู้โชคดีนะคะ เวลาจับสองท่านเท่านั้นนะคะ เอารางวัลอะไรก่อน เบลจะขอจับเป็นรางวัล รางวัลไม่เล็กแต่ไม่ใหญ่ รางวัลอะไรนั้น รางวัลทองคำครึ่งสลึง ภาคไหนนะ บางคนใส่ซองใหญ่มาเลย บางคนใส่ซองใหญ่มาเลยเราจะขอจับของใครดี ของคนว้ายมีซองของคนไหนดิ ของคนนี้นะ ของคนนี้นะ ของคนนี้นะหน้าซองเป็นแบบนี้นะตื่นเต้นไหม ของคนนี้นะ เดี๋ยวจะมา ดูกัน ส่งมาสองกล่องน่ะ ดูกันดูกันบางคนส่งมาต้องเยอะ ดูกันดูกัน <laughs> ดูกันนะ รางวัลทองคำครึ่งสลึง แทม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  อยู่ในมือของไอเบลแล้วแทมแทมแทม อยู่จังหวัด สุราษฎร์ธานี อยู่ ตำบล มะขามเตี้ยอ้ายตื่นเต้นไหม อยู่ การเคหะแห่งชาติ รู้แล้วใช่ไหมว่าใคร อ่าคุณณรีรัตน์สุข รุ่ย ถ้าเบลอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะคุณนรีรัตน์นะคะสุขรุ่ยนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด สาม หก สาม ห้า โสมโดสโสมโดสนะคะเบลจะติดต่อกลับไปทันทีนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวยังไงเบลขอจับ อีก อืม ก่อนจะถึงรางวัลใหญ่ เบลยังใจดีอ่ะ เบลขอจับเป็น โบ จี้ทองคำ ให้กับ ลูกค้า ผู้โชคดีอีกสองท่านแล้วกัน ท่านนี้นะคะจะได้โปรจี้ทองคำนะคะคุณลูกค้าที่ที่ ชื่อว่าคุณไว้นะคะอยู่ตำบลสามชุกนะคะจะได้รับโปรจี้ทองคำนะคะคุณไว้คุณไว้อยู่จังหวัดเดียวกับเบลเลยสุพรรณบุรีนะคะ ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรางวัล จะได้โปร จี้ทองคำ จี้ทองคำนะคะ คุณสุรีรัตน์นะคะอยู่อำอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะจะได้รับโปรจี้ทองคำไปนะคะเหมือนกันนะคะ เรามาถึงรางวัลใหญ่กันแล้วนะคะ เรามาถึงรางวัลใหญ่กันแล้วอ๋อดูดูดูกัน ว่าเบลจะจับของใคร อ๋อ รางวัลใหญ่เลย เป็นทองคำหนึ่งสลึงนะคะ จากโสมโดสนะคะ เป็นคุณ อยู่ที่ไหนนะ อยู่จังหวัดสระบุรี เป็นคุณอนงนาถนะคะ ด้วงหมีนะคะ อยู่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสุสระบุรีนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ก็จะได้รับโปรตัวนี้ไปนะคะ เป็นโปรทองคำหนึ่งสลึง เบลจับครบแล้ว ขอบคุณนะคะลูกค้าทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ในโปรโมชั่น ที่เบลได้จัดทำขึ้นมาในครั้งนี้นะคะ นะคะ แล้วถ้ามีโปรอะไรดีๆเนี่ย เบลจะนำมาฝากทุกคน ส่วนถ้ายอดได้เยอะกว่านี้นะคะ เบลจะพาทุกคนเที่ยวกันน่ะ ไปเที่ยวกันที่ไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เบลจะขอฝาก Socialcam ของเบลน้อยๆ แล้วจะบอกทุกท่านอีกทีหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะกระปุกปัจจุบันนี้นะคะ จะเป็นกระปุกรุ่นนี้นะคะอะคริลิกนะคะ สีขาวใสสกรีนสีน้ำตาลนะคะ จะมีล็อตวันที่ผลิตด้วย และของแท้เท่านั้นจะต้องมี วอยกันเอ่อเป็นสติกเกอร์วอยตัวนี้นะคะ อยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ และพบกันนะคะ